มาเร็ว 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 ว้าว ขึ้นอย่างงามเลย มืด อืม ขึ้นคักอะไร ว้าว ซูมใกล้ๆ โอ้ย มันก็ อืม ปลา หัวกินอยู่เว้ย คักอีหลี ขึ้นมาแบบสวยงาม นี่ ลอยดิ้งดิ้ง อ่า ตัวคักเลยเนาะเนี่ย มันไปทางใดล่ะเนี่ย
จะห้าพัน จะห้าพันโตแห้งหลายกว่านี้
ยัง มันยังเชื่อใจมันบ่ได้ ยังมันไปทางอื่น ว้าตัวคักอะไร ลองปล่อยเบิ่งลองเบิ่งก่อน นี่มันยัง ยัง ยังมา ยังบ่เบิดอันนี้ฮะ อันนี้ฮะ ยังเห็นเท่านี้ ติง ติง เห็นปะ ขึ้นมาแบบอย่างสวยงาม ใหญ่แล้ว สามอาทิตย์กว่า ปลาสามอาทิตย์ ดอกบัวบานสีชมพูติ้ง น่าจะเอามาใส่หลายๆเนี่ยเนาะนั่นน่ะ บัวนะ กำลังขึ้น ว้าว โอ้กระเพาะมาเด้อบัดนี้ สิมาทางนี้แน่ มันไปชาละปลาเบิดนั่นนี่ คือเห็นตัวนี้ ฮะ
ฉันนี่หนองมันใหญ่
มาละ น้องใหญ่ปลาเกลือมันก็ยังไงมันก็ต้องมา ฟ้าหัวจิ้มขึ้นมา จักมันไปใส่คำว่าขึ้นมาอันอย่าจำจีซื้อหันพันกว่าโตก็สิขึ้นมาคัก จักมันไปใส่เบิดแล้วนี่
ตัวขึ้นตัวลง
ฝนตก อากาศมันเย็น น้ำมันเย็นฉันเพิ่งจะขึ้นแล้ว นั่นน่ะ ว่าจังใดล่ะคะ ฮะ เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย มาแต่เช้าแท้ ว่าลูก
นั่ง มาเช่านั่ง
ว่าล่ะ เจ้าขึ้นมาแต่เช้าแท้
อีพงนี่จ้ะ
ฮะ
พงมาบ้านเลย
เจ้าขึ้นมาแต่เช้าแท้ลูก ฮะ เขาอยากมา บ่ มึงน่ะป่า มันขึ้นอากาศน้ำมันเย็น ขึ้นมาเล่น นั่นน่ะหัวจิ้มอยู่ อันนี้มันยังขึ้นมาบ่เบิดนี่นะ ไปเดินตามลุงไป ตามลุงคาเป เดินตามลุงคาเป โอ้ย
โอ้บักแมบแมบไปยังได้น่ะ
ใช่
พอออกมานี่
สิเอามือบ้านบ่ เดี๋ยวสิเอามือบ้าน
ถูก ฝากมันดู น่าน่าดูเที่ยวแปะดู ปากแปะดู
ไผ
โอเค
<laughs>
คือกินโดดปากคน
บ่
อืม ตกน้ำ
มันยังก็ ตัวตัวเที่ยว
<laughs> เดินตามหลังต้อยต้อยเอ้ย เจ้าหนูน้อยเอ้ย น้องพิว ทิว น้องทิว ทิวหรือพิว ปลา เฮ้ย ได้แล้วย่างงอกๆไปเลยเนาะ
อ้างแม่แล้วมัน
ฮะ
อ้างแม่แล้วมัน
บ่ปากบ่เว้าเลย ฮะ คือบ่ปากบ่เว้า เฮ้อ ปาด โอ้ยโอ้ย
ว่าแล้วอ้างแม่อ้างพ่อแล้วแต่ว่าแล้ว
บ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ ได้แล้วจับปรับเลย เฮ้อว่ะ เฮ้อว่าซั่น เพิ่นเว้าเพียง บ่ มานั่ง อันนี้ปวกเกลือป่าเนาะ น้ำตอนนี้จะใส่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวนภัส channel ด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อ